ครับมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องการให้ปุ๋ยดอกดาวเรืองครับ ว่าช่วงมีดอกนี่ให้ปุ๋ยแนวใดครับ ปุ๋ยกะใส่สองสูตรครับผสมกัน สิบห้าสามตัวครับแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ครับ สิบห้าสามตัวนี่เฮ็ดให้มัน ลำต้นสวยครับใบ เลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบครับ แปดยี่สิบสี่สิบสี่นี่บำรุงดอกครับ ดอกออกมาก็สิได้ดกๆครับเอาดอกออกมาก็บ่ห่วง ดอกออกมาก็บ่ห่วงก็บ่รีบดอกบ่เหี่ยงบ่ บ่ บ่สมบูรณ์ครับเฮ็ดให้ดอกสมบูรณ์ดีครับ ปุ๋ยแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นี่เป็นปุ๋ย บำรุงดอกครับ ที่ผสมกับปุ๋ยสิบห้าสามตัวครับสิบห้าสิบห้าสิบห้าครับ สองสูตรที่ผสมกันครับกับช่วงดอกไม้กำลังมีดอก ช่วงนี้กำลังออกดอกครับ เพราะว่ายามมันออกมาดอกมันก็สิ บ่ห่วงครับดอกก็สิ บ่หยิกบ่งอครับสิซื่นดีตรงดีครับ เฮ็ดให้ดอกสมบูรณ์ครับ สิบห้าสามตัวกับบำรุงทาง ใบกับทางลำต้นครับ ดอกเรื่องใส่ปุ๋ยให้ฟังครับสำหรับดอกดาวเรืองกำลังมีดอก ยี่สิบแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่กับบำรุงดอกครับ เฮ็ดให้ดอกออกมานี่ บ่หยิกบ่งอครับเฮ็ดให้ดอกสมบูรณ์ ออกมาก็งามครับ กลมดีครับ เฮ็ดให้มันแตก ดอกสวยครับ สิบห้ากับบำรุง ลำต้นกับใบอีกทางหนึ่งครับให้มัน ผสมกันครับยังสิออกมา บำรุงทั้งต้นทั้งใบทั้งดอกครับ ใส่สองสูตรผสมกันครับ เพราะว่าเวลามันออกดอกนี่มันสิได้ แตกซ้อนออกมาเรื่อยๆครับ แตกซ้อนออกมาเรื่อยๆ เวลาเราเก็บดอกหนึ่งแล้ว ดอกซ้อนครับแตกออกมาฝ่าวใหญ่ครับ ฝ่าวออกมาได้หลาย ช่วงมันกำลังแตกครับ อย่าให้มันหลั่งครับคันมันหลั่งมันสิ บ่แตกยอดมันก็คือหลั่งครับ ใส่อาทิตย์ละเที่ยก็ได้หรือสิบมื้อต่อเที่ยก็ได้ครับสำหรับ การใส่ปุ๋ยช่วง ใส่แล้วก็รดน้ำครับ คันบ่ซั้นมันก็สิ เข้มแห้งครับ ใส่ก็ใส่บางๆครับอย่าใส่หลาย ใส่ใส่ดูๆเอาครับแต่ว่าใส่บางๆแล้วก็รดน้ำลงทุกเที่ยครับ เพราะว่าช่วงมีดอกนี้ อย่าให้มันหลั่งครับอย่าให้มันฝ่ามันแตกยอดหลายๆออกดอก หลายๆครับยอดหลายก็ดอกหลายครับ คันมันหลั่งมันก็สิบ่มียอดขึ้นมาครับมันก็สิ เป็นแบบสุดไปซื่อๆครับคันให้มันหลั่ง ต้องใส่สิบมื้อต่อเที่ยหนึ่งครับหรือห้าเจ็ดมื้อต่อเที่ยก็ได้ครับ เพื่อว่าให้มัน กระตุ้นลำต้นตุ้นยอดให้มันออกได้หลายครับให้มันหางามไวๆ ให้มันฝ่าวให้ฝ่าวมีดอกครับ นี่แหละครับดาวเรืองกำลังมีดอกครับ เอาเรื่องใส่ปุ๋ยให้ฟังครับมื้อนี้ พี่น้องผู้ใดอยากปลูกกะ สนใจปลูกกะเบิ่งในคลิปนั่นล่ะครับ เพราะว่าดาวเรืองพันหนึ่งกะกะเอาหมื่นหนึ่งครับต้นละสิบบาท แต่ว่ามันก็สิหลายกว่านั้นอยู่ดอกครับ อีกบ่กี่มื้อก็ได้เก็บครับนี่กำลังงามครับ แต่ว่าบ่เต็มครับ กลางยังเป็นวันอยู่ครับบ่ทันได้เต็ม ดอกเต็มมันก็ ตัวนี้ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับนี่ อีกสองมื้อก็เก็บได้ครับ ดาวเรืองพันหนึ่งครับ ก็เอาต้นละสิบบาท คันราคาดีก็สิหลายก็ ก็เอาหมื่นหนึ่งครับคันราคาดีก็สิหลายกว่านั้นครับ ต้องเบิ่งตลาดนำครับว่ามันดีบ่ แล้วแต่ตลาดครับช่วงขึ้นช่วงลงอยู่นำตลาดครับ ของทุกอย่างอยู่นำตลาดเบิดล่ะครับ ดาวเรืองคือกันครับ คันราคาดีก็ดอกละบาทก็โอ้ยได้หลายครับ คันช่วงราคาดีก็ถูก บางเที่ยก็ถูกอยู่ครับถูกช่วงราคาดีดอกละบาทก็มีอยู่ครับ บางครั้งบางเที่ยคือกันครับแต่ว่าบ่มีดู นี่นะครับดอกดาวเรืองพันหนึ่ง อีกบ่กี่มื้อก็ได้เก็บแล้วครับ เป็นปลูกหมุนเวียนก็ได้ครับ ต้องลมกับไถไว้แล้วครับกำลังสิ เอาลงใหม่ครับกำลังกาลงใหม่ ปลูกหมุนเวียนก็ได้ครับ เก็บตลอดปีเลยครับขายได้ตลอด ขายได้เบิดปีครับ แต่ว่ายามมันตายก็มีอยู่ครับก็ บ่เป็นหยังครับ มีวิธี ตายมันก็บ่ดนหรอกครับตายก็หมายถึงดอกไม้มันขายบ่ออกนะครับตลาดมันอังครับ มันก็บ่ดนปานใดครับมันก็ขายได้คือเก่า ราคานี่ก็ บ่แน่นอนครับบางเทื่อก็ขึ้นก็ลงแล้วแต่ตลาดครับ ใส่พี่น้องเบิ่งครับ ใส่ปุ๋ยก็คือเว้าล่ะครับใส่ปุ๋ยสองสูตร สูตรสิบห้าสามตัวครับแปดยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ ผสมกันครับ มัน กระตุ้นทั้งลำต้นทั้งใบทั้งดอกพร้อม ดอกออกมาก็บ่หยิกบ่งอครับ ดอกออกมาก็สวย ดอกก็ดอกใหญ่ครับกระตุ้นยอดดอกได้หลายครับ ดอกดอกหลายก็ได้ดอกหลายครับสำหรับปลูกดอกดาวเรือง ถ้าให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ กำลังกาใหม่กำลังโลอีกครับม้วนไถไปลุ่มครับ ปลูกต่อเนื่องก็ได้ครับหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับดอกดาวเรือง แตกยอดซ้อนออกมาเรื่อยๆครับ คันมันหลังมันก็สิบ่มียอดออกมาแนวนี้ครับมันก็สิเป็นสุดกุดุดไปซื่อๆครับ สำหรับ คันมันยอด ปุ๋ยบ่ถึงครับ ตัวนี้มันสิแตกซ้อนมาเรื่อยๆครับ เก็บดอกหนึ่งแล้วมันก็แตกออกมาอีกครับไปเรื่อยๆ ใส่สิบมื้อต่อเที่ยครับปุ๋ยหรือ อาทิตย์ละเที่ยก็ได้ใส่บางๆครับแล้วก็รดน้ำลงให้มันละลายครับ แค่นี้ก็ โอเคแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ ครับคลิปนี้แค่นี้แหละครับ